batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบสร้างรถเพื่อฆ่าซอมบี้
ฆ่าซอมบี้ค่ะ มาเล่นกับน้าเกลกับพี่ออร์แกนช่อง
โอเคโอเคใช่แล้วแต่แบทจะมารีวิวเสื้อเหมือนว่าแบทเปลี่ยนเสื้อแล้ว นี่เท่มาก โอ้หายใจหายหมด
ไปแล้ว
ไปเลย
แล้วเกลเห็นผมขี่รถไหมแล้วเกลผมแต่ผมปวดอะไรเอาไปทัน
อ้าวนั่นรถใครอะทำไมใหญ่อะ
รถนักเกล
พี่ออร์แกนทำไมรถใหญ่อะ
เพราะเขาแอบเล่นเรามาสามารถสร้างรถ
มัน สร้างรถมันต้องสร้างรถ
อ๋อมัน
ผมสร้างแมปผมไม่ค่อยเล่นผมไม่เคยเล่น สร้างแมปพี่โอเค
มัน แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอเล่นอันนี้ก่อน
มันมีน้ำมันด้วยอ่ะ
อย่าไปโดนดิโดนเนี่ยเลือดเราลดนะน่ะ
เรื่องของก็ชนไปส
ก็ยิ่งชนเลือดยิ่งลดนะน่ะ
ิ
ไม่จะตายละ
ส่งมอบของได้
นี่ไงเจอเป็นเพลงแล้วไปต่อได้นะ
นี่ไงได้อ๋อได้ของมาเรื่อยๆเก็บของดิ
ว่ามันมีพัสดุกล้องที่ปกติ
บ้า
อ๋อต้องไปสร้างไง
บอกให้
เขาให้ส่งของแล้วเราก็จะได้ของแล้วก็จะมีของดีสร้างไปเรื่อยๆเอาแสดงว่าพี่ออร์แกนเคยเข้ามาเล่นแล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นไงได้แล้ว
บอกให้กดเอาอันนี้ออก
ส่งมอบ
ออก
เรียบร้อยกลับบ้านเลย
อ๋อรู้แล้วเข้าใจ
ตั้งแบบมันอะไรเดียว
เราไปส่งของแล้วเราก็จะได้ของเกี่ยวกับรถ มาแล้วเราก็มาสร้างรถเรา
แล้วก็เอากล่อง lucky block มาวางไว้ตรงนี้
เอา เดี๋ยว
แล้วก็กด นี่สวยรถเท่มาก
ว้าว
ไปกันต่อ
เราเก็บของให้ได้เยอะๆก่อนก็ได้แล้วเราค่อยสร้าง
ไปกันต่อ ยังไงเจอตะเกียละผ่านตะเกียไปละลงตะเกียละ
เกลคันเล็กกว่าแบทแล้วตอน
เดี๋ยวจะตายละ ตายละ
เกียต้องชนซอมบี้ไปเลยอะชนแล้วซอมบี้
ยิ่งซอมบี้เรายิ่งลด
ไม่ถ้าเราชนอย่างอื่นได้ด้วยไม่ใช่
ส่งมอบของ
มาส่งไปแล้ว
นี่ไงมันให้ส่งมอบ
อันนี้มันเพิ่มพลัง
แบบ ตอนรอมันเล่นสนุกสนุกมาก
โอ้ไม่นะน้ำมันหนูจะหมด
มันซื้อเชื้อเพลิงได้ด้วยนะ
เริ่มกันตรงไหนอะ ตรงไหนครับ
ไปหาปั๊มน้ำมัน
มันจะมีทางลูกอ่ะ
อะไรนะ
พี่ออแกนก่อน
อะไรนะครับ
ไม่จริงเดี๋ยวเขาไม่บอก ที่มันจะเป็นรูปร้านค้าตรงซ้ายมือ
ซ้ายมือซ้ายอยู่
ต้องกลับไปที่บ้านกันเหรอคะ
ใช่
กลับไปที่บ้านก่อน
กลับไปที่บ้าน ทาง
ซ้ายมือร้านค้านี่ไงร้าน
ซ้าย นี่อะไร
เราไปซื้อน้ำมัน
น้ำมันอยู่ไหน
น้ำมันอยู่ ซ้ายสุดน้ำมันอยู่ซ้ายสุดของบล็อกแรก
นี่มันเป็นกล่องสีน้ำเงินเหรอ
ไม่ใช่ ที่มันราคา150 บาท
โอเคตังค์ไม่พอ
ไหน
มันราคา150อยู่ตังค์
ไปเก็บเงิน
คือ110ตังค์ไม่
มาเจอนักเกมเลยนะ
น้ำมันอยู่เลย พยายามลงมันแต่กระบี่เรา คนหนูจะกับเราข้าวของ
อ๋อถ้าชนซอมบี้น้ำเงินจะเพิ่ม อ๋อ
ไม่มีรอครับรถทอง ตำรวจ ป้าไม่ใช่ตำรวจ น้ำมันหมด
พลังงานหมดแล้วทำยังไง เติม
เติมจบ อยากสั่งซื้อไปเลย
เฮ้ยไม่ซื้อ น้ำเงินได้นี่
อะไรนะ
เริ่มต้นใหม่
สร้าง เนี่ย
ไปส่งมอบของก่อนบอกซื้อของ
ไม่ต้องข้าวซื้อเลย น้ำมันเลย น้ำบอบบี้ เอาไม่โดน
โอ้รถเราแกง
แกบอกพี่แกแอบเล่นไปที่คือมันรู้ขนาดนี้ มือเก่า ได้เจ้า เลิกกันนะ เลิกกัน แล้วก็ ไปกันต่อ อีกแค่หนึ่งก้าวจะไป ที่ต่อไปได้แล้วแต่ว่า
เขาบอกอะไร
เชื้อเพลิงหมด นี่ เพิ่ม อิตาลีไปก่อนยังไม่ได้เลยน้ำมันนี่ต้องใช้เยอะจริงเพราะมันเยอะเพราะว่าพี่โอแกนเข้ามาเล่นก่อน ว่าแล้ว ไม่ต้อง
อุ้ยเยอะจัง
ฆ่าซอมบี้ให้ได้150บ่อยๆเดี๋ยวจะได้ซื้อน้ำมันได้
พยายามฆ่าซอมบี้อยู่ จนซอมบี้แล้วมันไม่ตายจะเอามาตาย
แล้วอีกหก ส่งมอบของก่อนดิ
โอ้ย
เร็วอีกสองคนไปสองก่อนเร็ว คนไปเลย
ต้น นี่
ไปซื้อน้ำมัน
ไปซื้อน้ำมันได้เลยรถ
อ้าวรถยนต์ถูกทำลาย
อ้าว
ซ่อมต้องซ่อม
มายังซ่อม นี้เลย ร้านค้า
ว่าซ่อมไงเนี่ย
อันนั้นมันคือน้ำมันเหรอมันใช่น้ำมันที่ไหนแล้วมันเป็นแค่
ซื้ออันนี้
โยแกนบอกมัน
เดิน
ซื้อพี่อัดเมื่อกี้ดูเสื้อ
ที่เอาแกนบอก150 150
150อันที่มันอยู่ ขวาสุด
เออน้ำมันเอง
แต่ว่ามันตอนวางมันอะมันมี น้ำเอ้ย รถมันอาจจะรับน้ำหนักไม่พอถ้าเกิดว่าใส่ของไป
น้ำมันรถบ่อยมากเลยขับมานิดเดียวน้ำมันรถ
ได้ใส่แต่น้ำมันอย่างอื่นไม่ต้องใส่
วันมันแพง ส่งมอบของ
ไม่ได้
นี่ไงใช่ไหมถ้าส่งมอบได้เงินมาต้อง100 พันมามีบอกแล้วส่งมอบของ
มันได้100ตอนแรกหนึ่งมีหนึ่งตอนแรกหนึ่งมีว่า ไม่ติดแบบนี้ ผมบอก อ้าว
มีคน
อ๋อซอมบี้มาทำลายซอมบี้เพราะว่าซอมบี้กวนมาก ผมจะสร้างบล็อกเพิ่มเพื่อผมจะสร้างบล็อก ไม่เอาดีกว่าจะสร้างสปรินอันนี้ดีกว่ายังไม่เคยมีเลยเรา โอ้ยเป็นสปรินที่ใส่ล้ออันนี้ซื้อมาเลย จะได้เหนียวเหนียวชนซอมบี้ตุ้มตามตุ้มตาม กดปรับใช้ ล้อบางตัวติด ไม่ถูก
ไม่ถูกต้องติดไม่ถูกที่ต้องเอาออก
เอาอันนี้ เอา ยังไงอ่ะ อ๋อเนี่ย
นี่
ไม่อันนั้นมันกดลงไปดักอันแล้วหนูก็เสีย หายเลย เว้ยไปเติมเงินกัน กูลบยกเลย
ซิ่งมากเลยไปปรูดเลย
ซอมบี้ด้วย
รถใคร
พี่ออแกนไง ไปเร็วมาก
ไม่ก็เขาเดินใส่เข้าไป
รถแรงรถแรง
อย่าแรงได้อย่าแรง
โอ้นกเต็มเลย
แม่อยู่นิ่งเลยแม่ไปเข้าห้องน้ำ
อ้าว ถูกมาก นี่ไง อ้าวคุณผิดเรื่องอย่าโอ ไม่สนุก ใครเลือก มัน ตอนที่สนุก แกไปเร็วแย่งตัวบี้อยู่ ที่สองตัวสามตัว
รถซอมบี้หมดเลย
ยังไม่ตามคนนี้ก็ดู อะไรกดไปแล้ว มั่วเลย ถึงก็จะเบี้ยเลย ผมเลือกสูง ไม่เอาเลย ผมได้แต่เงิน
โอ้ แกว่าไม่ยังไม่มาแล้ว
โดนทำลาย
ก็หนูเคยเล่นไปแล้วแม่ไม่รู้ว่าสร้างตรงไหนแม่เลยไม่ได้สร้างเลย
เล่นนี่ผิดสาม ก็
แต่ว่าแม่ขับได้เลยนะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
เพราะอันนี้มัน
subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บุยบุย